ปักไปอยู่ไหนมาเนี่ยถึงเพิ่งมาเจอร้านนี้วันนี้ขอเสนอร้านข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นสไตล์
กินกับปัก
homey homey ต้นตำรับจากนากาโน่แท้ๆได้สูตรมาจากเพื่อนชาวญี่ปุ่นแล้วนำมาปรับให้เข้ากับสไตล์ของทางร้านร้านเหมือนกินข้าวอยู่ที่บ้านเลยทุกคนอย่างชิลปักเลยจัดข้าวแกงกะหรี่ปลาอาจิทอดท็อปปิ้งแน่นๆอย่างชีสยืดๆ
สูตรต้น เจ้าของ บรรยากาศ วันนี้ กับ
frosted egg กับกุ้งชุบแป้งทอดไปค่ะกุ้งมาชิ้นใหญ่ๆเลยทุกคนการใส่พริกยูสุโกโชกับผักดองลงไป
ปลากับ จัดการ
แล้วเอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็เข้าไปเลยคำโตๆเพื่อนมันดีมากอะอร่อยจริงแกงกะหรี่นี่ละมุนสุดๆง่ายไม่ฉุนเครื่องเทศเลย
โอ้ยเพื่อน ทาน
ตัดกับพริกยูสุโกโชคือเข้ากันมากๆลืมบอกไปแกงกะหรี่ที่นี่เป็น
อ๋อ
base ผัก100%สายวีแกนก็กินได้หายห่วงไม่ทานแกงกะหรี่ทางร้านเขามีเมนูอื่นๆ
หรือใคร
อย่างข้าวด้งต่างๆปังเลยจัดข้าวหน้าปลาไหลไปค่ะปลาไหลมาชิ้นใหญ่มากทุกคนช้ากินแล้วนะคะปลาไหลคือดีมากหอมนุ่มสุดๆสดคู่กับน้ำซุปใสนะคล่องคลอสุดๆหน้าแกงกะหรี่หมูทอดก็เด็ดมากเจาะไข่แดงลงไปนะโอ๊ยฟินไม่ไหวก็ดีมากอบคือนุ่มละลายเลยทุกคนต้องสั่งที่นี่สามารถ
วันนี้ ปลา ไม่รอ โอ้ยเพื่อน ข้าว แฮมเบอร์ ไก่ ท็อปปิ้ง
add ได้ทุกอย่างเลยโคตรดีเลยใครสายแกงกะหรี่ห้ามพลาดกับร้านนี้ฮาชิคาเร
บอกเลย